หวัดดีหวัดดี อันนี้ตอนนี้5 ทุ่มครึ่งแล้ว จะรีบๆ เพราะว่าเดี๋ยวโดนม้าด่าเราจะมาทำรีเมคครับไอคลิปว่าโทรศัพท์midrange อันไหนดีสุด Hot 50 Pro Plus อันนี้ราคาประมาณ 6,000 5,000 แล้วมั้งตอนนี้ ไม่ได้ดูนานละแต่มือสองก็มีขายเยอะแยะอยู่ ก็นี่ ก็สเปคดีเลยนะสำหรับราคานี้ 120 เฮิร์ตซ์เป็น AMOLED ด้วย มีสแกนนิ้วมือใต้หน้าจอแบบนี้ก็ทำให้สะดวกขึ้นกว่าไอ้ข้างๆ เพราะว่ามันชอบแบบเลอะเทอะแล้วก็มีอันนี้ไม่รู้การ์ดอะไรแต่มันบอกว่า drop and scratch resistant ก็แปลว่ามันก็ดีกว่าอันอื่นนั่นแหละ ดีกว่าไอ้สองอันเนี้ยAI อย่าไปสนเลย ใครๆเขาก็มีกัน อันนี้มัน partner กับ Free Fire มันไม่ควรจะเล่นเกมแรงนะได้ตั้ง16 กิกนะ อันนี้แม่งอะไรก็ไม่รู้ไม่เอาไม่เอากลับไป กดผิด กลับไปกลับไปไม่รู้ทำไมตอนนี้เน็ตกาก <coughs> เน็ตกากมากเลยข้างบนเนี่ย เร็ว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 อันนี้ก็เหมือน Aqua Touch ของ OnePlus อะที่แบบพอหน้าจอเปียกมันก็พอแตะได้ยังพอแบบพอใช้ได้ดีกว่าพวกแบบ iPhone ที่แบบพอโดนน้ำแล้วมันตายทันทีมี NFC ด้วยก็จริงๆเราประเทศเราไม่ค่อยใช้กันหรอกเพราะว่าเราไม่ได้ซีวิไลซ์ขนาดนั้น มันใช้แบบจ่าย Apple Pay อะไรเนี่ยไม่ค่อยมีใครใช้กัน Splash Proof ก็คือแบบ IP rating สูงๆเลยก็ ปกติใครๆเขาก็ Splash Proof กัน 6.8 มิลลิเมตร มันไม่ได้บางอะไรมากไอ้ Galaxy Edge ก็บางกว่า 1 มิลก็ไม่ต้องไปสนหรอกเพราะมันไม่ค่อยมีประโยชน์ ให้แค่นี้เองเหรอ อะไรวะ Shopee กัน Shopee เร็วๆเร็วๆ Infinix Hot 50 Pro Plus ไม่มีเหี้ยอะไรหรอก มีดิวะ โหลดมาสิวะ เขียน Shopee เองก็ได้วะมันควรจะมี ถ้ามันมี Hot 50 Pro กับ Hot 50 เฉยๆนี่ มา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 อยู่ไหนวะ ไม่มี Official ช่างแม่งไม่มีสเปคให้ดูอ้ายอะไรของแม่งวะ อันนี้ได้ปะ อันนี้ก็ไม่ใช่ เร็ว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  ช่างแม่งแปลว่าเอาว่ามันดีแล้วกันอันนี้ นี่ก็ไม่ใช่ Official แต่ไม่เป็นไร มันก็คือจะ นี่ มันก็จะหนาขึ้นมาได้หน่อย ช้าลงกว่านิดเดียว แล้วก็จอเหมือนเดิม ทำไมถึงมันไม่มีแบบ Official เลยอะ เมื่อก่อนยังมีอยู่เลย คลิปก่อนอะ Hot 50 Pro แล้วตอนนี้เพิ่งขึ้นมาเหรอ อ่ะ กลับมาที่ Hot 50 Pro Plus ก่อน ลำโพงถือว่าของดีเพราะมัน JBL ก็ไม่รู้หรอกมันดียังไง แต่ว่าเอาไปแล้วเชื่อมันแล้วกัน มันใครไม่ใช้ลำโพงโทรศัพท์เยอะขนาดนั้นจริงๆเลย พวกนี้ก็เฉยๆ โทรศัพท์ไหนเขาก็มีกัน อันนี้ทำ20,000 เอ้ยไม่ใช่20,000 2,160 เฮิร์ตซ์ ลดความสนิทก็คือมันจะแบบเปิดปิดเปิดปิดอะ 2,160 ครั้งต่อวินาที ทำให้เราตามองไม่ทัน ทำให้มันดูเหมือนจอมันมืด ซึ่งอันเนี้ยมันไม่รู้เท่าไหร่นะ แต่มันก็ควรจะดีเพราะว่าราคาแพง แต่ว่ายังพอดูออกอยู่ พอดูใกล้ๆว่ามันกระพริบเร็วๆอะจอ always on เพราะมันเป็น AMOLED ก็เรื่องปกติ ตรงนี้ก็ปกติ ใครๆก็ใช้กระจกคอร์นิ่งกัน แบต 5,000 เดี๋ยวนี้ทุกคนก็ 5,000 กันหมดแล้วแหละ Wi-Fi อันนี้เขาบอกว่า Signal ดีกว่า ก็ไม่รู้เชื่อได้หรอก ไม่ได้ซื้อมาใช้เองเหมือนกัน ตอนแรกจะซื้อนะแต่ว่าซื้อเครื่องนี้มาดีกว่า เพราะว่าใช้นานๆเนี่ย อันนี้มันคงไม่ได้ใช้นานมาก เพราะว่ามันมาจากยี่ห้อแบบ Infinix Dynamic Bar ก็คือ Dynamic Island ปลอม AI หาอะไรล่ะเมียวจะไปที่ช็อปเลย หน้าช็อปน่าจะมีให้เลือก Xpad Smart 9 ทำไมมีแต่โน้ต50วะ Hot 50 i อะไร 50i 50i คือ อ๋อ มันกาก ไม่เป็นไร อย่าไปสนเลย เดี๋ยวลอง search ดู มีสินค้าทั้งหมด แล้วก็ Hot 50นี่มันโน้ตนี่ ทำไมกูอยู่ข้างล่างขึ้นไปข้างบน สินค้าทั้งหมด สินค้าทั้งหมด โน้ต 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 Hot 50 เอาเป็นว่ามันดีแล้ว มันพอได้แล้วกัน มันไม่ได้กากขนาดนั้น ก็ให้สเปคประมาณนี้แล้วกัน ก็แทบจะเหมือนกันเลย ก็แค่กากกว่านิดหน่อย กล้องก็กากกว่านิดหน่อย เออ ไม่ได้พูดถึงกล้องเลย เพราะกูเป็นคนไม่สนเรื่องกล้อง เอาไปที่ Hot 50 อันนี้ก็ได้แค่ 800 nit แล้ว อันนี้มันเท่าไหร่นะ สูงกว่าแล้วกันแบบประมาณแบบ 1,300 ถ้าจำไม่ผิดเลย 1,300 nit ก็ เดี๋ยวพยายามปรับให้สุดก่อนสำหรับเครื่องนี้ ปั้งก็ประมาณนี้ นี่คือ 1,300 ไปอันนี้โทรศัพท์น้องใหม่เลย CMF Phone 2 Pro ยี่ห้อนี้ทำของดีนะ สนุกสุดขีดอะไร ดูสเปคดีกว่า 50 เมกะพิกเซลกล้องหลัก กล้อง telephoto คือกล้องซูม 50 เมกะพิกเซลเหมือนกัน ก็ถือว่าเหมือนกับเครื่องนี้เลย ultra wide 8 ก็กากเก็บไปใช้ 16 เมกะพิกเซลกล้องหน้าก็ถือว่า decent อยู่ พอได้ อันนี้ก็ไม่รู้เชื่อได้แบบภาพถ่ายบุคคลที่สมจริง เพราะว่ามันมีแค่เนี้ย <laughs> มันไม่ได้มี depth camera ไม่รู้มันจะดีจริงเปล่า มันก็คือแบบหน้าชัดหลังเบลอนั่นแหละ การถ่าย portrait หรือภาพถ่ายบุคคลเนี่ย อันนี้กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อาชีพอันนี้ไม่รู้จักชื่อหรอก แต่ว่าก็ดูรีวิวมาก็แบบเล่นใช้ได้ทั่วไปอ่ะแบบแทบจะไม่เห็นความแตกต่างอะไรกับโทรศัพท์ส่วนใหญ่เลย อันนี้ Essential Space ก็คือเหมือนไอของ iPhone นั่นแหละที่กด แต่ว่าอันนี้มันได้เหมือนแบบเขาเรียกเก็บโน้ตเก็บอะไรอ่ะ เก็บอะไรที่สำคัญไว้จำทีหลังอ่ะ Nothing Phone S3 ก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอก เนี่ย 5,000 มิลลิแอมป์อีกอะ มันมีแบบเลนส์เสริมติดไปได้ด้วยทั้งสองอันเนี่ย มันจะได้ดีขึ้น เดี๋ยวดูซูมอะไรของมัน เฮ้ยมี 4K เลยเหรอดีอ่ะ เฮ้ยมี XDR ก็คือสำหรับกูนะ ยังไม่ได้พูดเลยว่ากูไม่ค่อยสนเรื่องหนึ่งกล้องไม่ต้องดีมากก็ได้ กูแค่ขอจอดีแบตอึด แล้วก็ทนทาน แล้วก็แรงด้วย แบบคือไม่ต้องแรงแบบเล่นเกมแรงหรืออะไร แค่ใช้ทั่วไป ไถ Facebook ไถ IG ไถ Snapchat หรืออะไรก็ตามอ่ะ ให้ไม่แหลก เพราะว่า A23 มันแหลกมาก เดี๋ยวดูนี่ ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญแล้วแหละ ดูสเปคหน่อยก็ได้ แล้วก็ไอ้จอข้างหลังเนี่ย คือถ้าอยากรู้จริงๆนะ ไปดูของพวกแบบ Tech Review อันนี้กูดูบ่อย Mr. Cool the Boss อ่ะ อันนี้เขาทำ in depth review ได้ เพราะว่า คือไม่ต้องเพราะว่า คือเขาเก่ง แล้วก็กูไม่เก่งแล้วกัน ก็เดี๋ยวอธิบายย่อยๆแล้วกัน อันนี้สามารถไอ้ขาวๆข้างหลังเห็นไหมเนี่ย มันคือเหมือนแบบแผ่นหลังเสริมอะแล้วก็แปะไว้ข้างหลังให้ข้างหลังมีตัวโทรศัพท์จริงๆอะมันเป็นรอยขีดข่วนอะไร แล้วนี่ติดเลนส์เสริมได้เห็นไหมจริงๆมีข้างบนด้วย อันนี้ไอ้ข้างล่างที่ติดเลนส์เนี่ย telephoto ข้างบนคือ main camera แล้วข้างๆนี่ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ละเอ้ยหรือว่าอันนี้ ultra wide อันนี้น่าจะ ultra wide มันก็มี wallet มีที่เจาะซิม แล้วก็ใช้ accessory ของ Phone One ได้ด้วย นี้ก็ทั่วไปสำหรับโทรศัพท์มี NFC โทรศัพท์ที่กูเลือกมาหมดนี่ก็มี NFC หมดแหละ ไม่รู้อันนี้มีเปล่ายังไม่สนเลย ตอนแรกคิดว่า NFC จะสำคัญนะ แต่ว่าใช้ไปนานๆไม่ใช้เลย นอกจากเราจะแบบใช้เป็น smart home แล้วเราแบบตีตีตีแล้วทั้งบ้านติดขึ้นมา มีแต่คนรวยเท่านั้นที่ทำได้ก็เลยไม่ได้ใช้เลย ก็ใช้อยู่แบบทีเดียวตอนจ่ายแมคโดนัลล์หรืออะไรมั้งจำไม่ผิด อันนี้ A16 5G ก็ดูสเปคหน่อย ก็สแกนลายนิ้วมือบนจอ แล้วก็มีสแกนหน้าด้วย แต่ว่า Galaxy มันห่วยละ จริง Galaxy A อันล่าสุดนะ เดี๋ยวเนี้ยทุกอันดีหมดแหละ ยกเว้น A0 กับ นั่นแหละ A0 อย่างเดียว A1 ก็พอทนได้ Microsoft Edge นี่ Galaxy A26 ก็ดีอยู่ ก็เล็กแล้วก็ <coughs> ก็อะไร Gorilla Glass Victus Plus ซึ่ง CMF มันใช้อะไรวะ มันไม่น่าจะใช้อันดีนะ เพราะว่า อันล่าสุดก็ใช้แบบ Gorilla Glass 5 หรือ 3 เนี่ยแหละ ซึ่งมันห่วย คือถ้ามีโทรศัพท์ไหนมี Gorilla Glass 3 หรือ 5 เนี่ย อย่าไปใช้เลย แม่งแบบ เอาเหรียญเนี่ยมาขูดๆนิดหน่อยแม่งเป็นรอยแล้ว โอเค ก็น่าจะแค่นั้นแหละ บ๊ายบาย เดี๋ยวลงเลยไม่ตัดต่อหรอก